ทิพยประกันภัยจัดใหญ่ฉลองครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะตอกย้ำความเป็นตัวจริง TIP for Real นะคะจากประสบการณ์ในการดูแลคนไทยมาอย่างยาวนานด้วยบริการด้านการรับประกันวินาศภัยที่ครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้านะคะทุกไลฟ์สไตล์พร้อมดึงหนุ่มลี-ฐานัฐพ์นะคะแล้วก็สาวมะปราง-อลิสาตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะซึ่งเป็น The Real User ตัวจริงที่ให้ความสำคัญกับการทำประกันภัยนะคะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ด้านประกันภัยสุดประทับใจไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดไฮไลท์สุดพิเศษนะคะในการเฉลิมฉลองความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่จากคุณคริสติน่า อากีล่าร์นะคะในงานทิพยประกันภัยครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ณ อาคารทิพยประกันภัยนะคะสำนักงานใหญ่ถนนพระรามสามที่ผ่านมาอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับงานวันนี้นะครับเป็นก็เป็นงานที่ทิพยประกันภัยครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับก็เป็น หก รอบของเรานะครับที่ทิพยอยู่ให้บริการกับประชาชนมานะครับเราให้บริการประชาชนทั้งในรูปแบบของในเรื่องของการประกันภัยส่วนบุคคลนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการประกันภัยของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมประกันภัยด้วยนะครับแล้วก็ขณะนี้เราได้มีการปรับโครงสร้างองค์กรเราจากบริษัทประกันภัยให้กลายเป็นบริษัท Holding Company นะครับซึ่งใน Holding Company นั้นนี่นะครับเราได้มีการขยายไปธุรกิจอยู่ใน สาม กลุ่ม ก็คือกลุ่มธุรกิจประกันภัย กลุ่มธุรกิจสนับสนุนการประกันภัย และกลุ่มธุรกิจที่เป็น Future Tech นะครับซึ่งในขณะนี้เราได้มีการเปิดบริษัทลูกๆของเราไปแล้วทั้งหมด แปด บริษัทนะครับเพื่อที่จะสร้าง Ecosystem สำหรับระบบประกันภัยให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง รวมไปถึงขณะนี้เราได้มีการขยายในเรื่องของบริการ ด้านของการให้กู้ยืมเงินด้วยนะครับซึ่งก็เป็นบริการที่เราพยายามจะสร้างเรียกว่า Ecosystem ให้ครบวงจรมากที่สุดเพื่อจะตอบสนองความต้องการของประชาชน ในมิติของการประกันภัยนั้นเนี่ยครับทิพยประกันภัยเราเองถือได้ว่าเป็นบริษัทประกันภัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับซึ่งเรามีเบี้ยประกันภัยรับ เป็นอันดับสองของธุรกิจนะครับแต่ว่าถ้าในมิติของ non motor แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะครับขณะนี้เองเราก็มีบริษัทประกันชีวิตก็คือทิพยประกันชีวิตและเรายังมีบริษัทลูกของเราที่สาธารณประชาชนลาวก็คือทิพยลาวและล่าสุดเราเพิ่งจะเปิดบริษัทประกันภัยน้องใหม่นะครับซึ่งเป็น digital insurance อย่างแท้จริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใต้ชื่อว่า Insurverse นะครับก็ใน เจ็ดสิบสอง ปีนี้นะครับเราได้มีการเปิดตัวหนังโฆษณาของเรานะครับภายใต้คอนเซปต์ที่เรียกว่าจริงจังกับภัยจริงใจกับคุณนะครับก็ทิพยประกันภัยพยายามจะพัฒนาเรื่องของบริการและ Product ด้านการประกันภัยเพื่อจะตอบสนองความต้องการทุกๆรูปแบบของประชาชนสังคมธุรกิจและก็อุตสาหกรรมครับ ครับก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเรามีการเปิดตัวบริษัทประกันภัยน้องใหม่นะครับซึ่งเป็น Pure Digital หมายความว่าจะซื้อ หรือว่าจะเคลมประกันภัยจากบริษัทประกันภัยนี้นะครับ เข้าไปสู่ระบบดิจิทัลอยู่บนหน้าจอมือถือของท่านนะครับ ก็สามารถจะซื้อประกันภัยเปลี่ยนรูปแบบการทำประกันภัยนะครับ ถ้าเป็นการประกันภัยรถยนต์นะครับ เราสามารถจะกำหนดงบประมาณของตัวเราเองได้ด้วยนะครับ หรือว่ามีการปรับแต่งความคุ้มครองนะครับ ตามความต้องการของเราเองได้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะพักการคุ้มครอง เพราะเราอาจจะมีธุระไปต่างประเทศหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้ภายในฝ่ามือของท่านนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการเคลมนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ระบบที่อยู่บนแพลตฟอร์มในการเคลมได้อย่างรวดเร็ว เราก็ยังมีการขยายธุรกิจด้านการประกันภัยไปในด้านอื่นๆ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเราเปลี่ยนแนวความคิดเรื่องของการประกันภัยที่ไปชดใช้เมื่อเกิดความสูญเสียหรือความเสียหายกับทรัพย์สินที่เอาประกันภัย กลายเป็น worry free เราพยายามจะสร้าง ecosystem ทุกอย่างที่จะทำให้ลูกค้าของเรานั้นนะครับ สามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างปราศจากความกังวลในทุกๆมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ในเรื่องของบ้านรถ หรือว่าการดำเนินธุรกิจ และในภัยปัจจุบันนะครับ ที่เป็น cyber crime ทั้งหลายนะครับ ก็คือ ทางพวกที่เป็น ออนไลน์หรือมือถือต่างๆของเรานะครับ ที่มีปัญหานะครับ ว่ามีคนถูกแฮ็กซื้อของไม่ตรงปกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็สามารถจะทำประกันให้เกิดความคุ้มครองได้ครับ
ในฐานะที่ปรางเป็นนักแข่งด้วย แล้วก็เป็น Real User ของทิพยประกันภัยด้วยค่ะ รู้สึกว่าจริง ๆ อุบัติเหตุอยู่ใกล้ตัวเราทุกๆวันเลย แล้วก็ไม่อาจคาดคิดได้ว่ามีวันไหนไหมที่แบบว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แล้วการมีคนดูแลที่ดีอย่างทิพยประกันภัยคือทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยมาก แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย อย่างน้อยยังมีใครสักคนที่คอยดูแลเรา แล้วเราสามารถที่จะเลือกซื้อประกันเนี่ยออนไลน์ได้ด้วย เพราะเราเป็นแบบเด็กยุคใหม่อะเนาะ ก็ search อินเทอร์เน็ตเลือกให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เรา เลือกให้เข้ากับแบบการใช้ชีวิตแบบเรา ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเลี้ยงสัตว์ หรือว่านักช็อปออนไลน์นะคะ สามารถดูได้ทางอินเทอร์เน็ตได้หมดเลย ก็คือทิพยประกันภัยเขาพัฒนาแพลตฟอร์มให้เข้ากับคนยุคใหม่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมว่าในเรื่องของความน่าเชื่อถือครับผมว่าอันนี้เชื่อถือได้เลยนะครับแล้วก็ กำความรวดเร็วด้วยครับผมแล้วผมว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นมาโดยที่บางทีเราไม่ได้ไม่ได้คาดคิดอะนะครับ มีไว้ดีกว่าครับ คุ้มครองบวกคุ้มค่าครับ
ทั้งสองท่านได้พูดถึงนะครับว่า ในการใช้ชีวิตของเรานั้นนะครับ ภัยเกิดขึ้นกับเราหรือคนรอบด้านนะครับ หรือทรัพย์สินของเราได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ การที่เรามีประกันภัยเอาไว้ก็ทำให้เราเกิดความอุ่นใจสบายใจนะครับ ว่าเมื่อมีเหตุวินาศภัยมาเยือนแล้วนะครับ เราไม่ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสะสมมาทั้งชีวิตในการทำงานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือสามารถที่จะเอาสิ่งของที่มันสูญเสียไปแล้วนะครับ สามารถจะซ่อมสร้างหรือว่ามีสิ่งทดแทนกลับคืนขึ้นมาได้นะครับ เราสามารถจะดำรงชีวิตของเราได้อย่างปกติต่อไปนะครับ การประกันภัยนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุ แต่ทำให้ท่านสูญเสีย น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็มาชดเชยในสิ่งที่ท่านสูญเสียไป เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าในทุกวันนี้นะครับ โลกของเรา โลกของเรานะครับ เต็มไปด้วยความเสี่ยงภัยต่างๆนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ทำประกันภัยเอาไว้ และท่านจะมีความสบายใจในการดำรงชีวิตครับ อันนี้รวมไปถึงในเรื่องของภาคธุรกิจ หรือในเรื่องของอุตสาหกรรมด้วยนะครับ เพราะว่าในภาคธุรกิจนั้นเรามีการลงทุนกันเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเรามีการทำประกันภัยไว้นะครับ มีอะไรเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วเราก็สามารถกลับมาดำเนินธุรกิจของเราได้อย่างรวดเร็ว และก็สามารถที่จะกลับคืนฟื้นสภาพเดิมได้อย่างทันท่วงทีครับ ก็ฝากทุกๆคนนะครับว่าในเรื่องของการประกันภัยนะครับ ถ้าท่านนะครับต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นความอุ่นใจความสบายใจนะครับ มีประกันภัยไว้ปลอดภัยที่สุดครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage ของทางทิพยประกันภัยได้เลยนะคะ